แฟนคลับกรี๊ดน้องแอบิเกลลูกสาวแม่ชมโพสต์ท่าสุดน่ารักสายเลือดนางแบบตัวจิ๋วมาเต็มทำเอาแฟนๆใจละลายอีกครั้งเมื่อน้องแอบิเกลลูกสาววัย2 ขวบของแม่ชมพู่อารยาโชว์ทักษะนางแบบตัวน้อยงานนี้ต้องยอมรับว่าความน่ารักเกินต้านไม่แพ้คุณแม่ซุปตาเลยสายแฟชั่นที่ได้จากแม่ชมมาเต็มๆไม่ว่าจะใส่ชุดไหนก็เป๊ะเวอร์เรียกว่าเจ้าของเอว 23 แบบแม่ย่อส่วนมาเองล่าสุดแม่ชมได้โพสต์ภาพน้องแอบิเกลพร้อมแคปชั่นรับบทนางแบบค่ะโชว์โพสท่าน่ารักแบบมืออาชีพสมแล้วที่เป็นลูกแม่ชม เก็บ inner นางแบบสู้กล้องจนแฟนๆต้องร้องโอ้ยน่ารักเกินต้านแถมยังมาในลุคคอลเลกชันคริสต์มาสที่ชวนให้หัวใจคนดูพองโต ใต้โพสต์นี้แฟนคลับก็มาคอมเมนต์กันรัวๆไม่ว่าจะเป็นน่ารักที่สุดแดดลูกใครกันเนี่ยเก่งมากลูกและน้องเกล so cute เกินไปหรือเปล่าเรียกได้ว่าน้องแอบิเกลทำเอาเหล่าพี่ๆแฟนคลับหลงจนถอนตัวไม่ขึ้นแล้ว อารยาอัลเบอร์ตาฮาเกตเกิดวันที่ 28 มิถุนายน พ.ศ. 2524 ชื่อเล่นชมพู่เป็นนักแสดงนางแบบพิธีกรชาวไทยเคยเป็นนักแสดงสังกัดสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 ปัจจุบันเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงสังกัดสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 อารยาเป็นบุตรสาวเพียงคนเดียวของเจมส์ อัลเบิร์ต ฮาเกตกับวารีหน่อแก้วซึ่งวารีเป็นผู้ลี้ภัยสงครามอินโดจีนจากประเทศลาว อารยาสำเร็จการศึกษาระดับอนุบาลที่โรงเรียนวิมลทิพย์ระดับประถมศึกษาที่โรงเรียนการมณีระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนบดินทร์เดชา สิงหเสนีระดับปริญญาตรีศิลปศาสตร์บัณฑิตได้รับเกียรตินิยมอันดับ2สาขาวิชาภาษาอังกฤษจากมหาวิทยาลัยรังสิตเมื่อปีพ.ศ. 2546 อารยาเข้าสู่วงการเมื่อปีพ.ศ. 2541 ขณะอายุได้ 17 ปีจากการประกวดมิสมอเตอร์โชว์ปีเดียวกับรุจิราช่วยเกื้อ ต่อมาได้รับการติดต่อรำพาภิรมย์ภักดีผู้เขียนบทประจำบริษัทดาราวีดีโอให้มาทดสอบหน้ากล้องและต่อจากได้รับโอกาสแสดงละครกับทางช่อง 7 ตลอดมาละครเรื่องแรกที่เล่นคือเพลงพรายทางช่อง 7 แสดงร่วมกับสวิตเพชรวิเศษสิริ จากนั้นก็มีผลงานมาโดยตลอดอารยาเริ่มมีชื่อเสียงจากบทบาทแอนนี่ในละครเรื่องหมอลำซัมเมอร์ นอกจากนี้เธอยังได้เล่นละครเวทีเรื่องม่านประเพณีและพากย์เสียงไทยในภาพยนตร์เรื่องแก๊งสี่ขาข้ามป่ามาป่วนเมืองรวมถึงเป็นพิธีกรบนเวทีการประกวดและงานสำคัญต่างๆกับทางช่อง 7 เช่นเจาะโลกมายาและจมูกมดรวมถึงได้ร่วมงานกับเกียรติกิจเจริญและหัตถยาวงศ์กระจ่างและเป็นพิธีกรรายการทอล์กโชว์วาไรตี้7กะรัตร่วมกับเมธานีบูรณศิริ หลังจากนั้นเธอกลับมามีชื่อเสียงอีกครั้งจากบทบาทรินรดาในละครเรื่องดาวเปื้อนดินในปีพ.ศ. 2551 เธอเซ็นสัญญากับทางช่อง 3 โดยมีผลงานที่สร้างชื่อมากที่สุดคือละครเรื่องดอกส้มสีทองในบทบาทเรยา